นะครับยุทธศาสตร์ของเราก็มีไว้ว่าการพัฒนาผลิตผลทางการเกษตรและเกษตรกรชาวเขา วิสัยทัศน์ก็คือ เกษตรกรรมก้าวไกลใส่ใจการศึกษา พัฒนาท้องถิ่นและวัฒนธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีพันธกิจดังนี้ครับ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของคน และชุมชนให้มีความรู้เพื่อพัฒนาการเกษตรให้ก้าวหน้า พึ่งพาตนเองตามแนวทางหลักเศรษฐกิจพอเพียง ครับพันธกิจเน้นเฉพาะเรื่องการเกษตรครับเรื่องเดียวนะครับไม่ได้เน้นเรื่องท่องเที่ยวหรือ อาเซียนหรือยาเสพติดหรือ แต่อย่างใด เพราะเพราะฉะนั้นผมออกตัวไว้ก่อนไม่ต้องไปวิจารณ์เรื่องอื่นเอาแต่เรื่องเกษตร
ไม่ได้
ไม่ได้พื้นฐานไปทุกเรื่องครับเอาเรื่องเดียวให้ดีก่อน
เราเล่นเป็นเรื่องเรื่อง
อ่าสมมติว่าเรื่องเกษตรเราดีแล้วก็ขยับขยายก้าวไกลไปในเรื่องการท่องเที่ยว
เดี๋ยวมันจะเข้ามาเองเรื่องการท่องเที่ยว
เป้าประสงค์ เป้าประสงค์ เรามีเป้าประสงค์ว่าเราจะพัฒนาการเกษตร ดังนั้นกลยุทธ์ของเราก็มีอยู่ด้วยกัน ห้ากลยุทธ์ เริ่มกลยุทธ์แรกก็คือเกษตรปลอดภัย สำหรับการที่จะทำให้เกษตรปลอดภัยได้ ก็คิดโครงการ ไว้ สามโครงการหรือสามกิจกรรมด้วยกันครับกิจกรรมหรือโครงการแรกก็คือโครงการอาหารปลอดสารพิษ อาหารในที่นี้ก็หมายความว่าอาหารที่ในหมู่บ้านในชุมชนที่ผลิตจากการเกษตรของเราใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานหกเดือนครับ หกเดือนมีหน่วยงานที่จะสนับสนุนส่งเสริมในการทำอาหารให้ปลอดสารพิษได้ก็ประกอบไปด้วย องค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนงบประมาณ ก็ขอสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลโดยมีเกษตรอำเภอนี่เป็นพี่เลี้ยง งบประมาณใช้ประมาณ ห้าหมื่น บาทครับเพราะมีจำนวนคนไม่เยอะในหมู่บ้าน ส่วนวิธีการทำอย่างไรนั้น ทางเกษตรอำเภอเนี่ยก็จะเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับโดยอบตสนับสนุนงบประมาณครับโครงการที่สองเนี่ย เป็นโครงการผลิตปุ๋ยชีวภาพเพราะมันต้องสัมพันธ์กับเพื่อเกษตรปลอด